แต่ถ้าวัดนั้นมี2รูปนะครับวัดนั้นมี2รูปทำยังไงครับต้องอุปโลกไหมอุปโลกครับเพราะว่าเกิดการแข่งขันกันขึ้นต้องโหวตมติสงฆ์ต้องดูว่า2องค์เนี่ยใครเป็นผู้ที่เหมาะสมสำหรับการรับผ้ากฐินต้องโหวตต้องอุปโลกนะครับแต่ทีเนี้ย ก็มีเรื่องที่คิดต่อไปว่าถ้าวัดนั้นมี2รูปต้องนิมนต์เพิ่มมาอีกกี่รูปนะครับเพิ่มมาอีกอย่างน้อย3รูปนะครับเพราะว่าพระสงฆ์ในวัดนั้นมี2และนิมนต์มาอีก3รูปก็รวมเป็น5ถามว่านิมนต์มามากกว่า3รูปได้ไหม ได้ครับ6 7 8 9 10ได้หมดเลยแต่ว่าอย่างน้อยต้องนิมนต์มาอีก3รูปเพราะมีอยู่แล้ว2บวกอีกวัดอื่นมาอีก3ก็เป็น5นะครับทีนี้2รูปเนี่ยจะเป็นผู้มีสิทธิ์โดยชอบธรรมในการที่จะได้รับการโหวตแต่อีก3รูปที่นิมนต์มาจากวัดอื่นไม่มีสิทธิ์โดยชอบธรรมใดๆเพียงมาทำเป็นคณะปุรกะให้มันครบองค์สงฆ์เท่านั้นเองนะครับก็อีก ถ้าสมมติว่าได้รับการโหวต2รูปได้รับการโหวตรูปใดรูปหนึ่งได้รับการโหวตก็ได้ชนะไปส่วนอีกรูปหนึ่งก็จะไปอยู่เป็นสงฆ์ไปรวมเป็นสงฆ์ที่จะสวดกรรมวาจาให้ผ้ากฐินนะครับต่อไปนะครับ ถ้าสมมุติว่าวัดนั้นมี3รูปล่ะมีอยู่3รูปนะครับถ้ามีอยู่3รูปก็จะต้อง นิมนต์เพิ่มมาอย่างน้อยอีก2รูปจึงจะเป็น5รูปแต่จะนิมนต์เกินกว่านั้นก็ได้นะครับแล้ว3รูปเนี่ยที่อยู่วัดนั้นนะครับก็มีสิทธิ์โดยชอบธรรมนะครับที่จะได้เป็นเจ้าของของผ้ากฐินที่โยมเอามาถวายก็จะต้องโหวตกันและต้องกระทำอัปโลกนกรรมหรืออุปโลกกฐินว่าใน3รูปที่ว่าเนี่ยนะครับมีใครบ้างที่ มีใครที่มีคุณสมบัติเหมาะสมนะครับแล้วส่วนที่เหลือสมมุติว่าโหวตตกไปนะครับขอโทษนะครับเอาโหวตตกไปก็อีก2รูปก็ไปกลายเป็นสงฆ์ที่สวดกรรมวาจาให้นะครับ ต่อมานะครับถ้าสมมุติว่าวัดนั้นมี4รูปมีอยู่4รูปนะครับมีอยู่4รูปนิมนต์มาจากที่อื่นอีกแค่รูปเดียวก็เป็น5รูปแล้วนะครับก็สามารถทำสังฆกรรมได้หรือจะนิมนต์มามากกว่านั้นก็ไม่เป็นไรได้ทั้งหมดแต่ว่าอย่างน้อยต้องนิมนต์มา1รูปรวมกับพระสงฆ์ที่มีอยู่ที่วัดอีกแล้วอยู่แล้วนะครับ4รูปก็เป็น5รูปพอดีแต่ทีนี้ถามว่าในวัดที่มีพระสงฆ์จำพรรษาอยู่4รูปทั้ง4รูปในมีสิทธิ์โดยชอบธรรมนะครับที่จะได้รับกฐินได้รับการโหวตต้องโหวตใน4รูปนี้ถ้าองค์ไหนได้รับไปก็โหวตมันก็ได้องค์เดียวเนาะอีก3รูปก็ตกไปองค์ไหนที่ได้ก็คือได้นะได้ครองผ้ากฐินองค์ไหนที่ไม่ได้ก็คือตกไปไปเป็นคณะสงฆ์ที่จะ สวดยติทุติยกรรมแล้วก็ สวด การกฐินในช่วงนั้นนะครับทีนี้ถ้าพูดอย่างนี้แล้วนะครับพระสงฆ์รูปสมมติว่ามีวัดนั้นมี4รูปนิมนต์พระมาเพิ่มอีก1รูปข้างนอกเพิ่มมาอีก1รูปมี4รูปเพิ่มมาอีก1รูป4รูปในมีสิทธิ์โดยชอบธรรมที่ได้รับการโหวตแต่อีกรูปหนึ่งที่นิมนต์มาจากที่อื่นเนี่ยเพียงเป็นคณะปุรกะมารวมให้เต็มนะครับ คุณไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะเป็นผู้ที่รับกฐินนะครับอันนี้ก็ อธิบายไว้อย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรา ถ้าดูตามข้อวินิจฉัยอันนี้นะครับของสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ก็ดีของ ข้อวินิจฉัยในจีวรขันธกะเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะเห็นถึงขั้นตอนถึงวิธีการที่อธิบายได้ชัดเจนแล้วครับว่าแม้พระสงฆ์รูปเดียว2รูป3รูป4รูป5รูป6รูป นะครับ1 2 3 4 5รูปเราไม่สงสัยเนาะ1รูป2รูป3รูป4รูปที่จำพรรษาในวัดนั้นนะครับแม้มีพระสงฆ์จำพรรษาแค่รูปเดียวนิมนต์มาจากที่อื่นให้ครบ5รูปก็สามารถที่จะสวดยติทุติยกรรมวาจาให้ผ้ากฐินและสามารถที่จะกรานกฐินได้นะครับถ้าพูดถึงข้อวินิจฉัยนี้เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่ามีคนถามว่าพระจำพรรษาในวัดนั้นไม่ถึง5รูปเลย จะสามารถกรานกฐินได้ไหมจะสามารถรับกฐินจากญาติโยมสาธุชนได้ไหมในวันนี้ก็น่าจะได้คำตอบที่ชัดเจนแล้วครับครับขอบคุณครับ